ดุทุกแมตช์
By Kunsukle.
เดือดทุกยก
Trying to fight it back, but again, he walks into more. Yeah. But he did enough to get the count.
ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
มาอย่างห้าวเลยครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับสวัสดีพี่พี่มิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขายใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลยลืมไม่ได้เลยครับนักรักนักเลงนักลงทุนจอมยุทธซือแป๋มวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับวันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบก่อนชกศึกจ้าวมวยไทยนะครับหยิบยกมาให้หน้าช่องสามคู่นะครับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเริ่มชกกันในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม นะครับกดหมายเลข สามสิบสาม จะชกกันทั้งหมดเนี่ยห้าคู่ครับหยิบยกมาให้หน้าช่อง สาม คู่จัดคู่รองคู่เอกแล้วก็คู่ที่หนึ่งให้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับหากนักวิทยาท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยและยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปสมัครกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์ไปที่ แอท บี เอส วี หนึ่ง นะชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับสมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรครับหนึ่งและมวยหูสามยกห้ายกฟังกันฟรีๆข้อมูลมวยส่งทุกคู่ทุกรายการส่งเรทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยครับและท่านจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี ชี้มวยชอบที่ส่งแนวทางทุกวงการครับพวกผมเนี่ยมันนักลงทุนนะครับไม่เกี่ยงนะครับข้อมูลที่พวกผมหามาได้ก็จะเอามาแบ่งปันพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยในกลุ่ม วี ไอ พี ชี้มวยชอบครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับไม่ว่าจะเป็นชี้วัวชนตัวชอบชี้ไก่ชนตัวชอบครับชี้ไก่เดือยใต้ชี้มวยชอบซึ่งเป็นเมนหลักของผมอยู่แล้วครับตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบรอบดึกนะครับเรียกได้ว่าครบจบทุกวงการครับอาวุธครบมือนะครับนักรบต้องมีอาวุธนะข้อมูลสนามจริงทุกวงการครับพวกผมเนี่ยทีมงานพวกผมกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศนะชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับสำหรับวันนี้ครับไปกันที่ศึกจ้าวมวยไทยเลยวันนี้เปิดหัวคู่แรกให้เลยนะครับก่อนที่จะไปเนี่ยกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องชี้มวยชอบของผมไปด้วยนะครับไปกันเลยดีกว่า ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบครับคำพูดสวยๆมวยตายก็ไร้ค่านะเอาตรงๆเลยไปกันเลยครับไม่ต้องสวดกันแล้วไปกันที่การด้านเจ้าซูเปอร์แบงค์จอยลี่ยิมจะพบกับเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าซูเปอร์แบงค์ก่อนเลยครับซูเปอร์แบงค์ตัวนี้ครับ อายุเนี่ยสิบแปดปีครับส่วนสูงนี่ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับเป็นคนอำเภอทุ่งสงครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชกมาแล้วนี่ก็เจ็ดสิบไฟนะทางด้านเบอร์มวยกระดูกมวยเนี่ยจะได้เปรียบมากๆเลยสไตล์การชกของซูเปอร์แบงค์นะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องซ้ายทั้งแถบซ้ายเดียวไม่เกี่ยวกับใครเลยนะครับขวางหน้าฟันศอกสวนแรงครับล็อกรัดมาตีนี่เหนียวแน่นเลยวันนี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับซูเปอร์แบงค์จอยลี่ยิมเนี่ยสามไฟหลังสุดเนี่ยที่ผม scout มาแล้วนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของซูเปอร์แบงค์นะครับสามไฟหลังสุดนี้ก็ไปชนะเจ้าขุนเดชสอวังเสือนะครับไปแพ้ให้เจ้ากล้าศึกสอสมาคมและก็ไปแพ้น็อกให้เจ้ากริดเงินพันธมิตรมวยไทยนะครับวันนั้นกริดเงินล่อหลับเลยนะครับเอาละไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรตัวนี้นะครับเอารุ่งพุ่งแรงครับผมชอบมากๆเลยตัวนี้อายุสิบหกปีนะส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับเป็นคนจังหวัดพัทลุงครับชกมาแล้วนี่ก็ ยี่สิบสามสิบ ไฟนะครับทางด้านกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยจะเสียเปรียบครับแต่ความมั่นใจเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับเพชรนาวีเนี่ยแพ้ไม่เป็นจริงๆนะครับสามไฟหลังสุดนี่ไม่แพ้ใครเลย เอาละครับไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับเรียกได้ว่านอกในชัยยาครับตั้งรับจับโต้นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมวยจังหวะสองฝีมือแน่นอนครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับ เจอฝีมือเจอฝีมือฝีมือไหนจะดีกว่ากันแค่นั้นแหละวันนี้นะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับเพชรนาวี ลูดเลยครับ เรียกได้ว่าสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นจริงๆนะครับไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะเจ้าสองแผ่นดินไลซิ่งมวยไทยนะครับไปชนะเจ้าชายน้อยสิบโพแก้วไปชนะเจ้ายกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบศึกจ้าวมวยไทยคู่ที่หนึ่งนะครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะครับเป็นรองแค่กระดูกมวยเบอร์มวยนะครับการผ่านมวยอาจจะน้อยกว่าแต่สภาพจิตใจความมั่นใจเนี่ยอยู่ที่เพชรนาวีนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับไปที่ทางด้านเจ้าเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองของรายการครับคู่รองน้องคู่เอกจักริดเกลียดฟูเฟื่องนะครับจะพบกับเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วไปดูกันที่ทางด้านเจ้าจักริดกันก่อนเลยครับสั้นๆง่ายๆครับตามสไตล์ชี้มวยชอบพูดมากมายมวยตายก็เท่านั้นเลยนะเอาละไปกันเลยครับเจ้าจักริดเนี่ยข้อมูลมวยเบื้องต้นนะครับอายุสิบหกปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชกมาแล้วนี่ก็หกสิบไฟนะทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องซ้ายวันเวเลยซ้ายทางเดียวด้วยครับครบเครื่องล็อกรัดมาตีนี่เหนียวแน่นครับศอกสวนแรงครับอันตรายบูดุดันเลยนะครับสำหรับเจ้าจักริดเนี่ยไฟล่าสุดของจักริดนะครับก็ไปแพ้ให้เพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วมาในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับไฟนั้นเบียดเอียดอาร์ตกันเลยทีเดียว แต่สองข้างนี้มีแน่นอนครับคู่นี้นะเอาละไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับสำหรับเพชรน้องบีนะครับอายุสิบเจ็ดปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับได้เปรียบเรื่องช่วงชกนะครับใหญ่กว่ายาวกว่าเห็นเห็นเลยวันนี้เป็นคนอำเภอเมืองครับจังหวัดนครราชสีมาชกมาแล้วนี่ก็ห้าสิบไฟครับทางด้านสไตล์การชกนะครับของเพชรน้องบีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับขุนเข่าเขย่าขวัญสั่นประสาทนะครับอาวุธที่ครบเครื่องเลยเรียกได้ว่านอกได้ในมีนะครับตัวนี้นะวันนี้เพชรน้องบีเนี่ยมั่นใจมากๆครับว่าจะย้ำแค้นได้เอาละไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับผสมเข่านะครับเตะต่อยรุนแรงครับเดินเปิดเกมท้าชนปั้มดีตีเจ็บเลยเอาละครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติของเพชรน้องบีนะครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปชนะให้จ้างด้านเจ้าจักริดเกียรติฟูเฟื่องมาในศึกมวยไทยพันธมิตรเอาละครับไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า ชี้มวยชอบคู่รองน้องคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าจักริดเกียรติฟูเฟื่องนะครับเข้าจักริดไปก่อนมีราคาออกตัวแน่นอนครับเพชรน้องบีนี่ต้องรอเล่นยกสี่นะครับคู่ให้คู่นี้นะครับออกตัวกินสองข้างได้นะครับเข้าถูกจังหวะเนี่ยชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับแต่คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าจักริดเกียรติฟูเฟื่องครับ ผมมองว่าจักริดเนี่ยเสียเปรียบจริงครับแต่มีราคาออกตัวแน่นอนเราไปต่อที่คู่เอกพระเอกนำรายการวันนี้นะครับ เจ้าสุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าจะพบกับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าสุวัสดิ์เล็กกันเลยครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ที่ไม่ชอบครับสุวัสดิ์เล็กตัวนี้นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับเป็นคนจังหวัดนครราชสีมาครับชกมาแล้วนี่ก็หกสิบไฟนะทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้ขุนเข่าเขย่าขวดนะครับบูดุดันอันตรายเลยตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับเข่าในเหนียวแน่นครับเปิดเกมล็อกรัดมาตีนี่ไม่ต้องห่วงครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับขวางหน้าฟันศอกบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงครับตัวนี้ปอดเทอร์โบนะครับต่อยได้ยันยกแปดนะตัวนี้นะไปดูกันที่ทางด้านสถิติของสุวัสดิ์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเรียกได้ว่าสามไฟหลังสุดนี้ สวยสดใสสุริโยวัดโบลีครับสั้นๆง่ายๆเลยไม่แพ้ใครเลยครับไปชนะเจ้ายอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทยไปย้ำแค้นเจ้ายอดคัมภีร์อีกไฟหนึ่งนะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่สองไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะเจ้าเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับเจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรตัวนี้นะครับอายุสิบหกปีครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยสูงชะลูตุดปอดยอดขุนพลนะเป็นคนจังหวัดพัทลุงครับชกมาแล้วนี่ก็สี่สิบไฟนะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือครบเครื่องเลยเรียกได้ว่านอกในชายาครับนอกได้ในมีนะซ้อมที่ค่ายพยัคฆ์กันทรครับจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้ ร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เจ้าเกียรติศักดิ์เนี่ยจะกดเจ้าสุวัฒน์เล็กลงได้ไหมไปดูคำตอบกันเลยครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับสถิติการชกของเจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนะครับก็ไปเสมอให้เจ้าเมืองลาวเกียรติทึงยศมวยผู้ใหญ่ไก่นะครับจากเรนูนครมาเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับสั้นๆง่ายๆครับชี้มวยชอบ คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเหลี่ยมมวยกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยสุวัฒน์เล็ก จะเหนือกว่านะครับทางด้านเจ้าเกียรติศักดิ์เนี่ยก็ต้องยืนคุยแลกคุยเนี่ยเสร็จแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ศึกเจ้ามวยไทย แนวทางสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นนะครับพวกผมเนี่ยไม่ใช่เทวดาครับไม่มีใครรู้ครับว่ามวยคู่ไหนจะชนะแต่บรรยากาศบนเวทีเนี่ยชัดเจนครับและถ้าหากนักวิทยาท่านใดที่ต้องการฟังมวยหูนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับครอบครัวนี้ชี้มวยชอบครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับฝากไว้ด้วยครับสามคู่หน้าช่องวันนี้ไปที่ทางด้านคู่แรกนะครับเจ้าเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะครับคู่ที่สองนะครับไปที่ทางด้านเจ้าจักริดเกียรติฟูเฟื่องคู่ที่สามนะครับไปที่ทางด้านเจ้าสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับรักกันชอบกันสนับสนุนกันปัดขวาหน้าโปรไฟล์หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวนี้ชี้มวยชอบสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนนะครับออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบครับแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปในศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับพวกผมวิเคราะห์สรุปโมเมนตัมเอามาแบ่งปันสำหรับวันนี้ bye bye ครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีครับ